อยพริกแล้วครับ เดี๋ยวสีใหม่ก้อนสุกครับพี่น้อง เดี๋ยวพ่อนุคุณจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงตอนหนูสุกนะครับเนาะ เดี๋ยวสีเอาบ่ทันครับ มันจะไหม้ก้อนครับ <laughs> ผ่านมาหลายสิบนาทีครับ หนูพ่อนุคุณก็ได้สุกแล้วครับ เหลืองเป็นตะแซบขนาดครับพี่น้อง โอเคครับพ่อนุคุณจะพาไปตำแตงแก้มย่างหนูแซ่บๆครับ เครื่องตำแตงพ่อนุคุณก็ได้เตรียมไว้เรียบร้อยครับ พริกก็จะเป็นพริกสดกับพริกแห้งคือเก่าครับ ใส่ผสมกันเลยครับ ตำโคกให้แตกแล้วก็เพิ่มความหอมด้วยกระเทียมกรีบครับพี่น้อง บางคนก็สิบ่มักเนาะครับเนาะ บางคนก็บ่ใส่ พ่อนุคุณก็ใส่พร้อมครับพ่อนุคุณมัก อันนี้พ่อนุคุณที่เด็ดพ่อนุคุณครับพ่อนุคุณได้บักขามหวานมากครับ ตำเอาความหอมของเนื้อนวลบักขามเนาะครับเนาะ เพิ่มเข้าไปครับ มันจะบ่เปรี้ยวนะครับเนาะ ความเปรี้ยวเราจะไปใส่บักนาวอีกทีนึงครับพี่น้อง ไปพ่อนุคุณมีอย่างจะคนใส่แล้วครับ <laughs> นี่ก็เขือเล่นน้อยครับ อันนี้ก็บักเขือท่อใหญ่ครับแต่บักเล่นใหญ่คือเก่านะครับ <laughs> เอิ้นถึงท่อถึงเล่นครับแม่ค้าเขาเอิ้นกัน สีใหญ่สีน้อยพ่อนุคุณเอิ้นแล้วบักเล่นน่ะส่วนมากครับ <laughs> แต่แม่ค้าเพิ่นเอิ้นบักท่อครับถ้าน้อยใหญ่เนาะ แตงพ่อนุคุณก็ได้ สับได้ซอยไว้นะครับ คุณก็ปรุงเลยครับนี่ก็ปลาแดกปลาร้าต้มครับ ใส่ตะพีนึงครับ น้ำปลาครับ ชูรสครับ เพิ่มความหวานด้วยน้ำเชื่อมนิดนึงครับ ต้องมีติดหวานครับ <laughs> พ่อนุคุณมัก นาวครับสองซี่ครับ ขอชิมค่อยเติมอีกเนาะครับเนาะ ตำคลุกเข้ากันแล้วพ่อนุคุณขอชิมครับ ขาดอย่างก็เพิ่มเข้าไปอีกครับ พ่อนุคุณขาดเปรี้ยวครับ เติมเปรี้ยวลงไปเนาะครับเนาะอีกซีกนึงครับ แล้วก็ซัวก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ ไปครับ ไปกินไปแซ่บกับพ่อนุคุณครับ ไปเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่หูโซนครับ มื้อนี้พ่อคุณ เฮ็ดตำแตงครับเฮ็ดตำแตงมากิน แกล้ม ย่างหนูครับพ่อน้องคุนได้หนูมาสองตัวครับเอามาย่างหอมๆครับ แซ่บๆครับพี่น้องมาครับมากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ก่อนกินพ่อน้องคุนกะ ขอขอบคุณครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่ขูโซนครับที่เข้ามารับชมพ่อน้องคุนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อน้องคุนคือเก่าแล้วครับ สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อน้องคุนนะครับเนาะ มาครับไปกินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ผักกะ พ่อน้องคุนได้ผักกาดน้อยครับผักกาดน้อยผักกาด หินนาผสมกันมาครับ ได้มาแต่บ้านปู่บ้านย่าพุ่นแหละครับหนูก็แม่นครับ <laughs> นี่ครับ ผักกาดหอมตัวนี้ครับเป็นตะสอนครับพี่น้องคุณพอดีก็เอามากินมาแก้มกันเลยครับ มาครับ ข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้อง <sighs> บ่ได้กินโดนครับ เป็นครั้งแรกของ ปีครับ <laughs> โอ้แดดซองจากหน่อยครับพี่น้อง อืม อืมแดดซองไปเลยพี่น้องเลย เอาเอาเลย เอาเลยนะครับ อืม ตำแตงก็แซ่บพี่น้อง อืม เอาขาเนื้อๆก่อนครับ นี่ มาครับพี่น้อง โอ้ มันหอมครับ มา ข้าวเหนียวมึงนะ อือหือ สดพี่น้อง อือหือ มาครับ อื้อหือ สุดยอด <laughs> หอมแซ่บพี่น้อง หมักแซ่บเนาะนี่กรอบๆครับพี่น้อง เป็นมันแซมหนังเนาะ มาครับ อืม อืม หอมครับพี่น้อง หมักถึงเนาะ อืม ตับครับ เครื่องใน <laughs> แซ่บพี่น้องเครื่องเน้นๆ อืม คักขนาดครับ เนื้อขาวๆครับพี่น้อง <coughs> หนังใบเขาคือเขาครับพี่น้อง นัวดีขนาด อืม <coughs> ยำแซ่ไว้ในปากโดนๆมานะ บ่อย่างอื่นนะพี่น้องนัวหอมนะ หางกรอบๆครับ อืม หมักสูตรนี่พี่น้อง ต้องไฟเบาๆครับใจเย็นๆนะครับเนาะ หมักหมัก <coughs> ติด หวานหอมๆครับพี่น้องหวานเนี่ยอย่างน้อยหวานหอมเนาะ สูตรพ่อน้องคุณ ต้องไฟเบาๆบ่ซั่นก็เฮ็ดเตาค้างไว้สูงๆนะครับเนาะ อย่าใกล้ไฟครับ มันเสียบ่ทัน อื้อหือ <coughs> ขอโทษขออภัยครับ <coughs> พอทุกคนก็สิกินให้มึงซ้ำนี่นะครับเนาะ พอทุกคนก็นั่งกินไปเรื่อยๆครับ <coughs> เอา มาครับ ทุกคนขอตัดคลิปซ้ำนี่ครับ ขอบคุณ ผู้ที่เข้ามารับชมครับ แซ่บครับพี่น้อง